ค่ะนี่เราทำคั่วกลิ้งนะคะ เราใช้เครื่องแกงประมาณ2ขีดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วนี่เราใส่เป็นรสดีนะคะ รสดีใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราใช้หมูประมาณ2กิโลนะคะ เราใช้หมูบด2โล รสดีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือชูรสนะคะ ถ้าใครไม่ทานนี้ไม่ต้องใส่นะคะ เราใส่ชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่หมูลงไปเลย นี่เป็นหมูบด2กิโลนะคะ คั่วกลิ้งเราใส่แต่เครื่องแกงนะคะ เราใส่กะปิใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ แล้วเราผัดให้จนแห้งเลยนะคะ นี่นะคะ เราทิ้งหมูไว้ให้จนแห้ง
ทำไมเครื่องแกงดูเยอะจังคะ
อ๋อ เครื่องแกงนี้เราใช้บดแบบบดน้ำนะคะ เราใช้บดน้ำนี่คือจะดูเครื่องแกงว่าเยอะ ที่จริงแล้วถ้าเป็นเครื่องแกงแห้งก็ประมาณแค่2ขีดเองนะ เสร็จแล้วเราใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ เราล้างให้สะอาดก่อน แล้วเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้จนแห้งเลยนะคะ ทิ้งไว้จนน้ำแห้งเลยค่ะ เราปรุงรสให้ได้ที่เลยนะคะ ปรุงรสให้ได้ที่แล้วเราก็ทิ้งไว้จนว่าน้ำในหมูนี้จะแห้งนะคะ นี่นะคะ เครื่องแกงเราผัดจนแห้งแล้วนะคะ เราก็ใส่เพิ่มพริกลงไปนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็มะกรูดฝอยลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ในเครื่องแกงนี้นะคะ ในพริกแกงเผ็ดนี้เราจะใส่กะปิลงไปประมาณครึ่งขีดนะคะ ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยนะคะ ทำง่ายๆแต่น่าทานอร่อยนะคะ รสชาติอร่อยคั่วกลิ้งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คั่วกลิ้งคุณยายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ